สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้ำอิงอยู่ที่สนามยิงปืนบ้านตากจังหวัดตากนะคะ หรือว่าสนามยิงปืนไร่พูนสวัสดิ์นะคะ น้ำอิงอยู่ที่สนามไรเฟิล250 เมตรค่ะทุกคน และแน่นอนวันนี้น้ำอิงจะใช้ปืน ลูกกด CZ 457 Royal นะคะลำกล้องสั้นเพียง 16 นิ้วนะคะ แล้วเอากล้องยี่ห้อน้ำอิงนะคะ รุ่น HD 2-10 เท่าหน้าเลนส์ 40 มิล ตอนนี้เอาติดบนปืนเรียบร้อยแล้ว แล้วจะยิงในระยะ 250 เมตร ให้ทุกคนดูนะคะ น้ำอิงเนี่ยอยากจะทดสอบกล้องด้วยค่ะ เรื่องของเรื่องว่ากล้องแบรนด์ของตัวเองกำลังขยายแค่ 10 เท่า หน้าเลนส์เล็กแค่ 40 มิลเนี่ย มันจะสามารถยิงไปได้ถึง 250 เมตรไหมนะคะ โดยการที่น้ำอิงได้เอาลูกโป่งนะคะ ไปติดไว้ที่เป้าแล้วแหละ น้ำอิงได้ทำการเอา sight scope phone นะคะ ที่น้ำอิงได้ขายอยู่แล้วเนี่ยเอามาติดนะคะ แล้วก็จะให้ทุกคนได้ดูเห็นเส้นเล็งข้างใน ได้ดูวิธีการที่น้ำอิงได้เล็งเนี่ยมันจะเล็งยังไงยิงยังไงนะคะ เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพไปพร้อมๆกันเนาะมาลองกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำอิงใช้กำลังขยายแค่ 6 เท่านะคะ ดูนะคะ น้ำอิงซูมมาแค่ 6 เท่านะ ความจริงกล้องตัวนี้มันกำลังขยายอยู่ที่ 10 เท่าสูงสุดนะคะ แต่น้ำอิงจะใช้แค่ 6 เท่านะ ยิง 250 เมตร เรามาลองดูกันเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะทุกคน พร้อมแล้วนะคะ ลูกโป่งมีอยู่ประมาณ 3 ลูกนะคะ เราจะจัดการ ทั้ง 3 เลย โอเค โอเค โอ้โห ลูกโป่งลูกนี้มันอยู่หลังเหล็กอะทุกคนต้องใช้ความสามารถมากเลยนะเนี่ย มันสามารถยิงแล้วมันลูกมันไซส์ไปข้างหลังได้ไหมคะ ว้าว สุดยอดมากทุกคน ยากมากลูกเมื่อกี้นะคะ เพราะมันไปเหล็กมันบังข้างหน้านะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ สำหรับกล้องแบรนด์น้ำอิงนะคะ ตอนแรกไม่คิดว่ามันจะยิงได้ไกลขนาดนี้นะคะ เพราะยังไม่เคยยิง และยังไม่มีสนามไหนไกลเท่านี้น้ำอิงก็เลยขับมาจังหวัดตากนะคะ เพราะว่าเห็นว่าสนามบ้านตากมีสนาม 250 เมตร ประจวบกับเอากล้องมาลองยิงประสิทธิภาพนะคะ ปรากฏว่ามันสามารถยิงได้เหมือนที่ทุกคนเห็นนะคะในคลิป การยิงวันนี้นะคะ น้ำอิงก็ได้ตั้ง set zero นะคะไว้ที่ 25 เมตร แล้วหมุนไป 2 รอบนะคะ รอบละ 5 นะคะ MIL นะคะ 2 รอบก็เป็น 10 MIL แล้วก็จี้กลาง เอาจุด dot ไข่ปลานะคะ ตรงกลางเส้นเล็งนะคะ จี้กลางลูกโป่ง แล้วก็ยิงในระยะ 250 เมตร มันก็คือเป๊ะพอดีเลยนะคะ กล้องน้ำอิงเนี่ยถือว่าสามารถ ปรับได้เยอะเหมือนกันนะคะ ขนาดระยะ 250 เมตรอะยังใช้จุดตรงกลางจี้ได้เลย น้ำอิงจะไปยิงระยะ 300 หรือ 400 เมตรอะก็เผื่อลงมาก็ยังได้อยู่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครนะคะอยากจะลองไปทำตามนะคะ ก็ลองดูกันได้ทำตามคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ น้ำอิงมีทริคหรือว่ามีอะไรดีๆนะคะ มานำเสนออย่าลืมติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ